อ้าวน้องได้ยินไหมถอดสิ
ขอขอร้องนะคะมีคนใจดีให้ผมมาอย่าอย่า
เออ จะถอดหรือไม่ถอด
โทษนะโทษโทษโทษ
เช้าแล้วอากาศสดชื่น
ขอโทษครับ
ฮะ
มีขวดเก่าไหมครับ
อ๋อขวดเหรอมีดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะแบบนี้ใช้ได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม เด็กคนนี้ขยันจริงๆนะ เฮ้ยทำไมนายไม่ใส่รองเท้าล่ะ
ผมไม่มีตังค์ซื้อครับ
เฮ้ย ยากจนขนาดนั้นเลยเหรอ เออว่าแต่ทุกเช้าอ่ะฉันเห็นนายคอยมาเดินเก็บขวดอย่างเงี้ยนายเอาไปทำอะไรหรอ
เอาขวดไปขายเอาเงินมาซื้อข้าวกิน
ทำไมเธอน่าสงสารขนาดนี้อ่ะ โอ้นึกออกแล้วเธอรออยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมารอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอ้ยมาแล้วนี่ฉันมีรองเท้าเก่าๆอ่ะแต่มันอาจจะเล็กไปหน่อยอ่ะเธอเอาไปใส่ไหมล่ะ
ให้ผมเหรอครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
อืมอืม อืมดูครับไปจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยแต่ถ้านายไม่รังเกียจอ่ะนายเอาไปเลยก็ได้นะฉันให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ดีจังเลย วันนี้ขายขวดได้ตั้งสี่สิบแถมยังได้รองเท้ามาอีก
ว่าไงไอ้น้องชายได้ข่าวว่าวันนี้โชคดีนี่
ลูกพี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้สี่สิบแบบเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่รองเท้าใหม่
เฮ้ยจริงด้วย
เออ
ครอกซะด้วย ค่าคุ้มครอง
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ฉันอะอยากได้รองเท้าคล็อกมานานแล้วอะ
อ้าวน้องได้ยินไหมถอดสิ
ขอขอร้องนะคะมีคนใจดีให้ผมมา
จะถอดหรือไม่ถอด
โทษนะโทษโทษโทษ
เก็บเลย
อ้าวจะไปไหนก็ไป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 
ไปเลยไปเลย <laughs> ตอนแรกอะบอกว่าโชคดีตอนเนี้ยโชคร้ายแล้ว
<laughs> แกล้งเด็กคนนี้มันสนุกจริงนะลูกพี่
เออจริง <laughs> อ่ะแล้วนี่เธออยากได้รองเท้าคอกคู่เก่าจริงเหรอ
ฮะใครจะอยากได้รองเท้าเก่าๆคู่เนี้ยฉันแค่แกล้งเขาเล่น
ทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้ ตังก็โดนขโมย แถมรองเท้าก็ยังโดนขโมยอีก <sighs>
โอ้ยแดดจ้ามากเลยทำไมมันร้อนงี้เนี่ยวันนี้
โอ้ย ร้อน ร้อน
เอ้ยนั่นเด็กเก็บขวดนี่เช้าก็มารอบบ่ายก็มาอีกเหรอ อืมเดี๋ยวนี่นายนาย รองเท้าที่ฉันให้อ่ะ
เออ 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 คือว่า เออ
เออเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะว่าแต่มาเก็บขวดอีกแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเก็บมารอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ เออ คือ คือ ใช่ครับ เออ ว่าแต่มีขวดใหญ่ๆแบบนี้ไหมครับ
ขวดใหญ่อ๋อมีฉันเก็บไว้ให้นายแล้วรอแป๊บนึงนะ มาแล้วอันนี้แบบนี้ใช้ได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้ครับ ดีเลยขอบคุณครับ
อืม เอ๊ะมันไปทำอะไรอ่ะ อะอะเอาขวดมาทำรองเท้าเหรอ นี่นาย ทำไมถึงเอาขวดไปทำเป็นรองเท้าอ่ะ
ก็คือพื้นถนนมันร้อนนะครับ ผมเลยเอาขวดมาทำรองเท้า
ก็เนี่ยฉันก็สงสัยอยู่รองเท้าที่ฉันให้นายอ่ะนายเอาไปไว้ไหน
เออ คือ คือ คือผมขอโทษครับ
อ๋อ
คือผมต้อง
ไปไหน
ไปเก็บขวดเพิ่มอะครับ
เอออะไรอ่ะ อ๋อสงสัยเอารองเท้าไปขายหาเงินนะ แต่ไม่เป็นไร เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ มันชักจียังไงยังไงอยู่นะ เฮ้ยทำไมถึงไม่ยอมบอกนะว่าเอารองเท้าไปไว้ไหน ถามดีๆก็บอกกันตรงๆก็ได้นะ
ตอนเช้ารองเท้าครอกตอนเย็น
รองเท้าขวด
รองเท้าขวด
<laughs> ไอ้น้อง ขายไหมรองเท้าคู่เนี้ย เออ
ผมขอร้องนะครับ อย่ามารังแกผมนะครับ
เฮ้ย น้องใครรังแกพูดดีๆ
ใช่ไหนใครรังแกฮะใครรังแกฮะ
เออเออใครรังแก
เออ
นี่หยุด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 ทำอะไรฮะ ทำไมพวกเธอสองคนต้องมารังแกเด็กคนนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมเด็กคนนี้เป็นลูกเธอหรือไง
เฮ้ยน้องแม่มาแม่มา หยุดเลยปล่อยเด็กคนนี้ไปเดี๋ยวนี้
ไม่ปล่อยมีปัญหาอะไรไหม
นี่รู้ไหมว่าฉันลูกใคร
ฮะ แม่ตัวเองยังไม่รู้จักอีกเหรอ
น้อยถ้าพูดชื่อไปแล้วเธอจะหนาว
เฮ้ย ตอนเนี้ยร้อนมากเลยถ้าหนาวก็ดีสิ
เออ ใช่ลูกพี่จัดการเลยไหม
ได้สิ
เฮ้ย
ไปไหน
อะไร
เจ๊
ฉันหนาวเลยอะเธอ ใช่ใช่
บอกแล้วเป็นไงล่ะ
ใครรังแกลูกฉัน
หนูขอโทษหนูขอโทษ
หนูผิดไปแล้วหนูผิดไปแล้วหนู
หนูไม่สมควรอยู่บนโลกนี้
หนูในรอบนี้หนูผิดไปแล้ว
นี่เธอสองคนต่อไปนี้ห้ามรังแกลูกฉันอีก
ค่ะ
แล้วก็ห้ามรังแกเด็กคนนี้ด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
ยัง
ยังยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่ไปอีก
เอ๊ะว่าแต่แม่ทำไมพวกนั้นต้องกลัวแม่ด้วยอ่ะหนูแค่ขู่เขาเล่นๆเฉยๆนะ
อ๋อ ก็แม่เป็นเจ้าหนี้แม่เขาไง ไปเก็บดอกทุกวันเด็กเขาก็เลยจำได้อะว่าแต่ว่าเด็กคนนี้เป็นใครอ่ะ
เด็กคนนี้เขาโดนพวกเด็กนักเลงนั่นน่ะรังแกอะค่ะแม่แล้วหนูให้รองเท้าเขาไปด้วยคู่เก่าของหนูอะค่ะแล้วโดนเด็กนักเลงพวกนี้ขโมยไปใช่ไหม
อ๋อฮะ โอ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมแล้วก็ไม่ยอมบอกตั้งแต่ทีแรกเขาก็เลยเอาขวดมาทำเป็นรองเท้าน่าสงสารมากเลยใช่ไหมคะ
้แล้วดูเลยต้องใส่แบบนี้ โอ้น่าสงสารมากเลย เอางี้หนู เดี๋ยวป้าหารองเท้าดีๆให้หนูใส่ดีกว่าเนาะ อย่างนี้มันทรมานเนาะ
ดีมากเลยค่ะแม่
ครับครับอ่ะยัง ยังอีก ยังอีก
ถือไป
ไม่ใช่ เอารองเท้าหนูมาให้เขาใส่
ของหนูนี่นะคะ
ใช่ เอาเร็วๆ
แล้วหนูจะใส่อะไรอะแม่
เดี๋ยวเดินเท้าเปล่าไป เดี๋ยวไปเอาใหม่ที่บ้านเร็ว มาถอด ให้เขาไป ให้เขาไป
อืมแม่เฉยๆอ่ะ
อ่ะ
นี่เธอ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ดีมากค่ะ
แม่ แม่อุ้มหนูไปด้วยนะหนูเจ็บเท้า
อุ้มหน่อยอุ้มอ่ะโอ๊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 ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพิมพ์น้องพิมพ์แม่ว่านะ
ฮะ
หนูใส่รองเท้าขวดดีกว่า
ฮะ
เก๋มากเลยเนี่ย เก๋มากเลยอ่ะ ใส่ใส่อันเนี้ย ใส่อันนี้กลับบ้านเลย
อะไรอะแม่
เออ ใส่อันนี้กลับบ้านเลย
ได้ด้วยเหรอแม่
ได้ เป็นไง เป็นไง
อุ้ย
เป็นไง
อุ้ยดีแม่
ไป
แม่